คั่วพริกกับ กระเทียม ให้มันแห้งๆหอมๆ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย พักใส่จานไว้ทีนี้ ครับผมนี่ก็เนื้อปลาแซลมอนครับ เอามาลงมาทอดก่อน เสร็จแล้วครับ เอาปลาออกมาพักไว้ทีนี้ สวยงามมากมายครับผม สุดยอด นี่ครับ ชิ้นปลา ขั้นตอนต่อไปลวกผักครับ ใส่เกลือจักหน่อย สุกเร็วทยอยออกครับ สิบ่ลวกสุกหลายครับ เสียรสชาติบ่หวาน สูตร ของผมของ joe channel นี่ กลมกล่อมเอากรอบครับ ชุบ แช่น้ำเย็นก็เพื่อให้ผักมัน คงรสชาติครับ ให้มันกรอบ ครับ ขั้นตอนการเฮ็ดน้ำพริกนะครับ เฮ็ดป่น วันนี้นำเสนอเมนูป่น อยากนำเสนอเมนูป่นครับ แต่ว่าป่นเป็นป่นปลาแซลมอน ส่วนผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดเป็น เอาปลาแนวอื่นเฮ็ดก็ได้ครับบ่จำเป็นต้องเป็นแซลมอนหรอก แต่ว่าผมมันเป็นวัตถุดิบหาง่ายตอนนี้นะตอนนี้นะครับ ผมก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งอยากลองเฮ็ด เบิ่งซื่อๆดอก แล้วก็โขลกพริกกับกระเทียมที่คั่วไว้นะครับที่คั่วไว้ โขลกให้มันเข้ากันให้มันละเอียดก่อน ละเอียดพอประมาณแล้วก็เอาเนื้อปลาครับเนื้อปลาแซลมอนใส่เข้าไป ใส่เป็นชิ้นแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวตำมันก็ละเอียดครับเพราะว่าปลาพวกนี้มัน เนื้อมันเหลว โอเค ที่แล้วผงชูรสใส่ก่อน ชุบ ใส่บ่หลายดอก แล้วก็น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่งครับเพื่อความหอมกลมกล่อมครับ บ่ใส่หลาย แล้วมันสิโพดเค็มน้ำปลานิดเดียวครับ แล้วก็ น้ำบักนาว เรียบร้อยครับ ท่านได้ชิมรสชาติดอก เดี๋ยวปรุงมันครบก่อน ผักชีครับต้นหอม หั่นใหญ่ๆหน่อย ตำให้เข้ากันไปเลย ว่าสีสันสุดยอดครับเป็นตาแซ่บไปเลยสีชมพูเลย กินกับข้าวเหนียวมันจั่งแซ่บครับผมว่า มันเป็นน้ำจงลงมัน กินกับข้าวเหนียว บ่แซ่บปานใด ตอนนี้กำลังพอดีครับ หอมฉุยเลย มาลงตัวครับเรียบร้อยครับลักษณะนี้ครับ มีข้ามกันบ่แน่ใจ เอาครับเอาจัดเลยลักษณะนี้ พอ สวัสดีครับกินเที่ยวไทย by joe channel ครับผม มื้อนี้เหมือนเดิมครับเมนูนำเสนอมีหนึ่งเมนูครับ เป็นเมนูบ้านๆครับแต่ว่าเฮ็ดง่ายๆสไตล์ joe channel ครับก็ เป็นเมนูป่นครับป่นที่ทำมาจากปลาแซลมอนครับลองเบิ่งอยากนำเสนอเมนูป่นปลาแซลมอนเบิ่งแต่ส่วนผู้ใดอยากเฮ็ดเกี่ยวกับป่นปลานี่เฮ็ดเป็นป่นปลาแถวบ้านเฮากับปลาหยังก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกไปปลาค่อปลาเข็ง หรือว่าปลาหยังปลาทูก็ได้แล้วแต่สะดวกแล้วมื้อนี้ผมอยากลองนำเสนอเบิ่งก็คือ เมนูป่นปลาแซลมอนครับก็ อยากลองกินเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวมาลองชิมเบิ่ง จากนี้ก็สิมีนี่ครับข้าวเหนียวครับนึ่งมาหั่นใหม่ๆครับร้อนๆเลย โอ้ร้อนมากมายครับนึ่งฮ้อนก็แล้วครับ ข้าวแลงครับมาชวนกินข้าวแลงนำกัน แต่ว่าสิกินเบิ่งดอก <laughs> คือสิบ่ได้กินนำกันดอก นี่ครับหน้าตาป่นครับ สวยงามมากมายครับ ผมป่นแบบว่าบ่ได้ ป่นแข็งๆครับบ่ได้ป่นว่าใส่น้ำหลายใส่อยู่น้ำร้อนแต่ใส่บ่หลายครับ ใส่แค่ว่าพอเอาเข้าคุยได้แล้วก็ผักสิเป็นผักลวก กับทั้งหมดอันนี้สิเป็นแตงครับที่ว่าเป็นผักสด แตงกับบักเขือเป็นผักสดที่เหลือเป็นบักถั่วแล้วก็ยอด บักอื้อบักถั่วยอดบักอื้อแล้วก็ กะหล่ำห่อพวกมื้อนี้สิเป็นผักลวกหมดเลยครับลองชิมเบิ่งว่ารสชาติสิเป็นโอ้ยเข้าสิติดมือ ลูกผมก่อน นี่อาหารข้างเคียงครับเอาไว้เบิ่งซื่อๆกินบ่ได้ครับอันนี้ กับน้ำคือกันครับน้ำก็น้ำกินได้อยู่ น้ำหวานครับจิบแซ่บๆหอนๆครับ แต่ว่าเขาสิติดมือดอกมือนี่คือว่าได้อยู่เด้ว่างั้น เดี๋ยวผมลองชิมเบิ่ง รสชาติสิเป็นจั่งใดบุ กินกับแตงกวาก่อน กินคำหน่อยบ่เป็นคำใหญ่ๆไปเลย มั่งครับมั่ง มีรสชาติมันของปลาแซลมอนครับปลาแซลมอนปกติมันสิมันอยู่แล้วแล้วเอาไปทอดในน้ำมัน ใส่เกลือหน่อยนึงน้ำมันมันสิเวลาเราทอดมันสิบ่ติดกระทะ กินได้ครับ เมนูนี้ เยี่ยมครับนำเสนอสุดยอด แต่ผักในส้มอยากแข็งหน่อยนึงเพราะว่าผมไม่ได้ลวกสุกแบบว่าลวกนิ่มเลยนะผักมันลวกไปแบบว่าพอกรอบๆ ถูกใจแน่นอนครับสำหรับคนที่มักกินพวกน้ำพริก เมนูนี้ โอเคครับใช้ได้ เพิ่งจะใช้ครั้งแรกด้วยกัน ไม่เคยเห็นเมนูลักษณะนี้เท่า กินกับมะเขือเข้ากันมากมะเขือมันจะหวานๆหอมๆแล้วก็ป่นแบบเอาส้มๆมันๆกลมกล่อมมากๆครับ มันผักลวกผักกาดเห็นป่ะเสียงดังแปะเลย ผมไม่ได้ลวกอันนี้อะไร สุดยอดครับ มาตรฐาน ตัวนี้ก็บ่สุกปานใด ลวกพอแบบกรอบๆ หอมหวานครับ กรอบกันหลายครับเนี่ยเพราะว่าตัวมันหวาน ไม่กล้า สุดยอด มาทาน บรรยากาศกลางคืนครับตอนนี้มืดแล้วประมาณอยู่ไต้หวัน6 โมงครับตอนนี้ฟ้ามืดแล้วหน้าหนาว แซ่บไปโอ้ลืมบอก หมูหัน เห็นไหมแดงๆครับ ทอดปลาแซลมอนครับ ทอดไปที่นี่มันระเบิด ป่งเข้านี่เลย เต็มตาเลย <laughs> เซ็ง เป็นหยังคือบอกผมว่า ยันบ่เห็น กำลังอ่อนอยู่ตอนนี้ อ่อนหยังอ่อนตีนบ่คน <laughs> บ่เป็นอ่อนตีนนะครับกำลังอ่อนคนชมครับที่เขามารับชมใหม่ๆท่านได้กดติดตามช่อง channel ก็ ถ้าเห็นไอ้แดงๆอยู่ปลายคิ้วนี่ครับคือตั้งใจเห็นมากมายครับก็ เบิ่งจากช่องคลิปใดถูกใจหลายก็กด Subscribe นะครับกดติดตามช่อง channel ครับแล้วก็กดกระดิ่งครับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของ joe channel ครับก็สิพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมกันแล้วครับ คนที่ติดตามอยู่แล้วก็ เบิ่งคลิปใดถูกใจจังไดก็ซอย joe channel แชร์ออกไปในไอ้ Facebook หรือในตรงไหนก็ตามที่เจ้าของคิดว่าแชร์ไปแล้วสิมีคนรู้จัก คำว่าแบ่งปันครับ แบ่งปันความสุข แชร์ไปใดจังใดให้คนเบิ่งแล้วมีความสุขคือเฮา ดีที่สุดครับ เพราะหยังรู้บ่ การให้โดยที่ว่าเฮาบ่ต้องลงทุนหยังเลย แค่กดแชร์ออกไปคลิปของ joe channel เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเวลานั่งเบิ่งคลิปผมต้องมีความสุขคือผม บางทีผมนั่งเบิ่งคลิปเจ้าของผมยังนั่งยิ้มนั่งหัวเราะเลย แบบคลิปก่อนที่ผมเสก ไอ้เขาออกมาได้นั่นผมนั่งเบิ่ง 7-8 รอบก็หัวเราะคือเก่า ภูมิใจ นี่แหละคือก็ความรู้สึกดีๆครับ เฮาคนเบิ่งเฮา สังคมโซเชียลคือกันเฮาเข้าไปเล่นโซเชียลเบิ่งโซเชียลคลิปใดน่าสนใจคลิปใดดีๆเฮาก็ ซอยแชร์ออกไปให้ พี่น้อง คนร่วมโลกเพิ่นได้เห็นนำเฮา บางเทื่อเฮ้ย มันก็โอเคนะคลิปแบบนี้ให้คนเบิ่งให้คนเขารับรู้คือกันว่าเฮ้ยของ joe channel ก็ พอเบิ่งได้เฮาก็สิได้เป็นที่พึ่งที่อาศัยกันไป อนาคตต่อไปปลายปี joe channel กลับไปบ้านสิได้เฮ็ดคลิปเต็มที่เต็มรูปแบบบางคนบอกว่าอยาก เห็นผม ถ่ายคลิปประจำวันเลย อยากเห็นแบบว่าเฮ็ดหยังแหน่ในมื้อนี้มื้อนี้ ถึงขนาดนั้นเลย ผมก็บอกว่ารอก่อน ตอนนี้มันบ่ทันได้พร้อม ถ้าปลายปีคนติดตามผมหลายๆเฮ็ดได้เต็มร้อย ผมสินำเสนอให้เต็มร้อยคือกัน ก็จะได้เห็นบทบาทใหม่ของ Joe Channel อยู่ประเทศไทยครับ ช่วงนี้ก็สิเบิ่งจั่งซี้ไปก่อนผมสิเก็บข้อมูลดีๆเก็บรายละเอียดดีๆก็เฮ็ดลงคลิปให้เบิ่งจั่งซี้แหละครับ ดีแหน่บ่ดีแหน่ก็แล้วแต่คนมักคนชอบครับ ถ้ารัก Joe Channel ชอบ Joe Channel เบิ่งคลิปใดก็ช่วยแชร์ออกไปครับผมขอบคุณมากมากครับ ให้ Joe Channel มีช่องว่าง ให้ยืนในโลกโซเชียลจักหน่อยแหน่ เพราะก็เพิ่งทำช่องมาได้ แค่ในฮอดปี ก็ครับ ถ้า ออกมาเต็มตัว คนติดตามหลายๆมื้อใดก็สิ จัดหนักจัดเต็มคือกันครับ อากาศสิมืดจักหน่อยครับเพราะมันแลงแล้วเฮ็ดตอนกลางคืนครับ ไฟอาจจะบ่พอเท่าใด กินข้าวแลงคนเดียวจั่งซี้ครับ บ่ค่อยแซ่บปานใดครับสู้กินหลายๆคนบ่ได้ ถ้ากินอยู่บ้านคือหลายคนคือแซ่บอยู่ แน่นอนครับป่นปลาแซลมอนสุดยอด เป็นอีกหนึ่งเมนูการันตี ครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ติดตาม Joe Channel ครับผมแล้วก็คนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้ครับฝากคลิปนี้แล้วก็คลิปก่อนๆที่ Joe Channel ลงไปนะครับ ทำด้วยใจทั้งนั้นครับออกมาดีบ่ดีเนี่ยก็ขอโทษขออภัยมานำ คลิปไหนดีก็แชร์ไปคลิปไหนบ่ดีก็คอมเมนต์มาก็ได้ผมก็รับฟังทุกอย่างครับ แล้วก็ ชอบ Joe Channel นะครับรัก Joe Channel กดถูกใจครับกดไลค์กดแชร์ให้ Joe Channel นะครับแล้วก็ สำหรับ คลิปนี้ก็ ขออย่าจบเพียงเท่านี้ครับก็ฝากติดตามนะครับ กดกระดิ่งเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับโจ Channel ครับผมกินเที่ยวฮาเฮครับสวัสดีครับ